คลิปนี้สอนการใช้ค่า m บวก m ลบ mr mc นะครับ ในบรรดาฟังก์ชัน m เนี่ยจะมี m อยู่ 4 m ก็คือเนี่ยครับ m บวกก็คือบรรจุค่าที่เป็นบวก m ลบคือบรรจุค่าที่เป็นลบ mr คือหาผลรวมของ m ทั้งบวกและลบ แล้วก็ mc คือเป็นการเคลียร์ค่า m นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เช่น เรากด 1 m บวกใช่ไหมครับ กด 2 m บวก 3 m บวก 1 2 3 ก็บวกกันได้ 6 ใช่ไหมครับ เราหาผลรวมโดยกด mr เนี่ยครับ พอเรากดแล้วมันจะมีเครื่องหมาย m ขึ้นตรงนี้ครับ แต่ถ้าต้องการล้างทั้งหมดนะครับ เรากด mc เห็นไหมครับ c มันจะหายไป ทุกครั้งสมมติทุกครั้งที่เรากดค่าบรรจุ memory m เนี่ย m จะขึ้นมาโชว์เลยเพื่อเตือนเรา กด AC ก็ไม่หายนะครับ กด AC ไม่หาย ฉะนั้นถ้าเราจะใช้ฟังก์ชัน m เราต้องกด MC ก่อน ทุกครั้ง ก็ถ้าเอาชัวร์ๆก็คือกด AC แล้วกด MC คราวนี้บรรจุค่า m ลบยังไงครับ ก็ 1 m ลบ 2 m ลบ ก็เท่ากับลบ3แล้วนะครับ แล้วก็ 5m บวกแล้วกันครับ 5m บวก ก็มันต้องเท่ากับ 2 นะครับ กด mr ดูครับ เนี่ยครับ เท่ากับ 2อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ กดเคลียร์ m ก่อน เอาเป็นลบทั้งหมดดู 1 m ลบ 2 m ลบ 3 m ลบ แล้วก็หาผลรวมทั้งหมด กด mr ก็เป็นลบ6เห็นไหมครับ คราวนี้เอาใหม่ครับ เราเริ่มใหม่ กดเป็นเรื่องเป็นราวเลย1บวก1เท่ากับ เดี๋ยวนะครับ1บวก1เท่ากับ2เราได้ค่า2แล้วนะครับ เราต้องการบรรจุค่าเรากด m บวก2บวก2เท่ากับ4กดค่า m บวก3บวก3เท่ากับ6กด m บวก แล้วก็หาผลรวมทั้งหมดของ3คำตอบตะกี้ กด mr เนี่ยเท่ากับ12 m บวกเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตอนที่เราคิดบางอย่างเช่นเราเอา22ส่วน7นะครับ มันเท่ากับ 3.14 เยอะๆเนี่ยเราปกติเนี่ยเราอาจจะต้องจดใส่กระดาษ เพื่อเป็นค่ารอเอาไว้คำนวณบางอย่างกับบางสมการอะไรเงี้ยกับบางพจน์ เราขี้เกียจจำตัวเลขทั้งหมดเนี่ยเรากด m บวกค้างไว้ก็ได้ แล้วเราวันหลังเราเรียกออกมาดูได้โดยการกด mr ตะกี้มันเอาใหม่ครับ 22 ส่วน 7 เท่ากับ 3.14 กด M บวกเก็บค่าไว้ สมมุติเราก็ไปคิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แล้วเราต้องการเอาค่าที่ออกมาใช้เราก็กด MR ก็คือค่า M ที่บรรจุอยู่ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเราใส่ M บวกหลายตัวเนี่ย ค่า MR จะไม่ใช่ค่านี้ละ จะเป็นค่าจาก 2M รวมกัน นี่คือประโยชน์ของ M บวกนะครับ เราเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ เช่น เรามีรายการสินค้าหลายรายการ เช่น ของ 10 ชิ้น ชิ้นละ 5 บาท เป็นจำนวนเท่าไหร่ ของ 15 บาทจำนวน 20 ชิ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ ของ 20 บาท เป็นจำนวน 5 ชิ้นเป็นจำนวนรวมเงินเท่าไหร่ แล้วก็เอา 3 รายการรวมยอดทั้งหมด แล้วก็ใช้วิธีนี้ที่ผมสอนก็ได้ใช้ M บวกเก็บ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  แล้วก็กด MR หาผลรวมก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ